อูซานซิงได้มอบตำราวิชาไฟให้หาลี่เพื่อเอาตัวรอดเป็นวิเคราะห์วิชาอาคมเบื้องต้น อูซานซิงก็บังอาจขอยาวิเศษทะลวงจุดตีบตัน หาลี่ก็มอบให้ เมื่อรู้ว่าอูซานซิงไม่ใช่คนของพ่อบ้านหวัง หาลี่ก็มีเรื่องจะไหว้วาน ลูกศิษย์ตัวดีกับพ่อบ้านหวังน่าจะเกี่ยวข้องกับลัทธิมาร อูซานซิงต้องคอยเป็นหูเป็นตา หากมีอะไรไม่ชอบมาพากลต้องมารายงานหาลี่ทันที หลายวันต่อมาหาลี่หยิบลูกแก้วสะท้อนแสงม่วง ที่มีคุณสมบัติตอบสนองหากันที่ให้กับอูซานซิงก่อนหน้านี้ มีปฏิกิริยาตอบสนองต้องเกิดเรื่องขึ้นแน่ๆหาลี่จึงมุ่งมาที่จุดที่ลูกแก้วแชโลมา หาลี่พบลูกแก้วที่ว่าสภาพลูกแก้วแตกสลาย โชคดียังเหลือภาพ ภาพที่ว่าคืออูซานซิงถูกสังหาร หาลี่จึงทำได้เพียงเผาดวงวิญญาณไปสู่สุคติแล้วจากไป ทั้งหมดนี้อยู่ในสายตาของสี่สหายแห่งเขาเหมิงซานที่แอบอยู่เพราะกลัวหาลี่ สี่คนนี้เป็นคนฝังศพอูซานซิงเอง ขณะที่กำลังจะเตรียมเพ่นหนีนั้นก็ได้ถูกจับตัวเสียก่อน ทั้งสี่คนถูกหาลี่จับห้อยหัวผูกลงมากับต้นไม้ พร้อมกับสารภาพว่าผู้บำเพ็ญเพียรไร้สังกัดยังไม่ตาย พวกเขาถูกจับขังเอาไว้ ทั้งสี่คนถูกอาคมสะกดไว้ หากไม่เชื่อฟังก็จะต้องตาย องค์กรเบื้องหลังของพวกนั้นไม่ใช่หกลัทธิมารแต่เป็นลัทธิเฮยซ่า พวกนั้นล่อลวงลักพาตัวผู้บำเพ็ญในแคว้นสวีมานาน เมื่อถูกล่อลวงไปก็ไม่เคยปรากฏตัวอีกเลยเมื่อสี่สหายรู้ว่าหาลี่เป็นเซียนของเจ็ดสำนักจึงขอให้คลายคาถาสะกดให้ด้วย พวกเราพร้อมใจจงรักภักดีช่วยปราบลัทธิเฮยซ่าทวงคืนความยุติธรรมจนกว่าชีวิตจะหาไม่ แต่หาลี่ไม่ได้ตั้งใจจะปราบลัทธิเฮยซ่านะ พ่อบ้านหวังกับอ่องน้อยมาที่จุดฝังศพอูซานซิงพบว่าที่นี่ถูกเผา น่าจะมีคนรู้ตัวแล้ว โกรธห้าสหายเหมิงซานยิ่งนัก พ่อบ้านหวังจึงใช้คาถาสะกดโลหิตฆ่าพวกนั้นไม่ให้ปากสว่าง ที่อ่องน้อยไปยุ่งกับอูซานซิงนั้นก็เพราะว่าตอนพลังย้อนเล่นงานมันทรมานขึ้นทุกที อูซานซิงช่วยได้นี่เป็นเพราะพ่อบ้านหวังไม่ยอมให้อ่องน้อยแตะต้องผู้บำเพ็ญที่จับมาได้ และใครจะรู้ว่าอูซานซิงจะมีหาลี่คอยหนุนหลัง ทั้งสี่คนขอบคุณหาลี่ที่คลายคาถาสะกดโลหิตให้ เมื่อพวกนั้นไปใช้คนของลัทธิมาร หาลี่ก็รู้สึกเสียใจที่ทำให้อูซานซิงต้องตาย แต่เรื่องก็เกิดขึ้นแล้ว ยังไงก็ต้องชิงลงมือก่อน เป็นการแก้แค้นให้แม่นางม่อ และช่วยเด็กสาวนั่นหาคุณตา หาลี่เล่าสถานการณ์ตอนนี้ให้ทั้งสี่ฟังว่าพวกนั้นยังไม่รู้ว่าหาลี่คือใคร ต่อไปพวกนั้นคงหยุดเคลื่อนไหว เก็บตัวเงียบ วางกับดักเอาไว้ คอยให้เราไปติดกับดักเอง เราจะทำตรงข้ามกับมัน แหวกหญ้าให้งูตื่น และล่อมันออกมา จับทั้งสองคนมารวมกัน แล้วฟันทีเดียว แล้วตอนนี้ก็จบลง